สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Freedom Channel นะครับ ช่องที่เรียนรู้ร่วมกันอย่างอิสระและสร้างสรรค์นะครับผมวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกสี่ นะครับผมนะ ก็ต้องบอกว่าวันนี้นะครับเป็นวันที่เราจะต้องรับทราบข้อมูลในส่วนของของขวัญปีใหม่ที่รัฐเนี่ยนะครับจะมอบให้นะ ซึ่งนะครับวันนี้มาคาดการณ์แล้วก็มาแบ่งปันกันนิดนึงนะว่านะครับของขวัญปีใหม่ของกระทรวงการคลังเนี่ยนะครับผมมีอะไรนะครับแนวโน้มนะครับมีโครงการไหนที่จะได้รับการอนุมัตินะครับยังไงก็สมาชิกลองพิมพ์มาแบ่งปันกันนะว่าท่านคิดว่าวันนี้หลังจากที่มีการประชุมครม.แล้วเนี่ยโครงการไหนที่จะได้รับการอนุมัตินะครับในส่วนของปีหน้าหรือนะครับผมช่วงต้นเดือนมกราคมนะครับสองห้าหกห้าบ้างนะครับก็พิมพ์มาแบ่งปันกันได้นะครับในส่วนของวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่ามาส่องว่าที่แล้วกันนะนะครับนะของขวัญปีใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นช็อปดีมีคืนคนละครึ่งเฟสสี่เราเที่ยวด้วยกันนะสามโครงการนี้เนี่ยนะครับลองดูว่าวันนี้จะมีโครงการไหนได้รับการอนุมัติของครม.หรือมาทั้งสามโครงการเลยนะครับนะเดี๋ยวเรามาแบ่งปันกันสักนิดนึงทั้งช็อปดีมีคืนคนละครึ่งเฟสสี่เราเที่ยวด้วยกันเนี่ยนะครับมีข้อมูลประมาณไหนนะครับทุกคนครับกำลังลุ้นอย่างมากแน่นอนนะที่จะมีการเคาะของขวัญปีใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นโครงการที่ว่านี้นะครับช็อปดีมีคืนคนละครึ่งเฟสสี่เราเที่ยวด้วยกันนะครับเพื่อให้คนไทยได้จับจ่ายท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับในช่วงของปี สองห้าหกห้า วันนี้เนี่ยเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนิดนึงนะว่าทั้งสามโครงการเป็นอย่างไรบ้างนะครับต้องบอกว่าเตรียมบูธครับสามโครงการใหญ่กระตุ้นเศรษฐกิจสองห้าหกห้านะครับรัฐบาลยังคงใช้เกียร์ห้าเดินหน้าแน่นอนนะครับกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องผ่านโครงการต่างๆนะครับหนึ่งในโครงการที่ได้รับความนิยมมากนั่นคือโครงการคนละครึ่งนะครับซึ่งเป็นโครงการที่จะจบลงนะครับในส่วนของเฟสสามซึ่งก็ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่ นี้แต่ว่านะครับก็มีข้อมูลนะครับอย่างต่อเนื่องเลยนะครับว่ากระทรวงการคลังเนี่ยกำลังจะเตรียมชงครม.ให้เคาะโครงการคนละครึ่งเฟสสี่อ่านะครับผมนะวันนี้ก็ขออนุญาตมาลงดิ่งกันอีกสักนิดหนึ่งนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวช่วงบ่ายหลังจากมีมตินะครับแล้วก็สรุปแล้วก็มาดูกันว่าคนละครึ่งเฟสสี่ไปต่อหรือไม่อย่างไรนะครับเพื่อจะกระตุ้นการจับจ่ายนะครับในต้นปี สองห้าหกห้า นะครับนอกจากนี้นะครับก็ยังมีข้อมูลนะครับในส่วนของการเตรียมปัดฝุ่นโครงการช็อปดีมีคืนนะเพื่อให้ประชาชนครับผมใช้ลดหย่อนภาษีอีกด้วยไม่เพียงเท่านั้นนะครับในเรื่องของการที่จะต้องเคาะโครงการเราเที่ยวด้วยกันเพื่อการกระตุ้นท่องเที่ยวรัวๆเลยนะครับก็ว่ากันอย่างนั้นอ่ะเพราะฉะนั้นสามโครงการนี้มาลุ้นกันนะครับใน ช่วงของช่วงบ่ายวันนี้แหละนะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมที่จะมีการประชุมครม.เนี่ยนะครับนะคนละครึ่งเฟสสี่ช็อปดีมีคืนแล้วก็เราเที่ยวด้วยกันนะสมาชิกลองพิมพ์มาแบ่งปันดูว่าท่านคิดว่าของขวัญปีใหม่จากกระทรวงการคลังเนี่ยท่านคิดว่าเขาจะมีการยกนะในส่วนของมาตรการหรือโครงการไหนขึ้นมานะครับพิมพ์มาแบ่งปันกันได้เลยนะนะครับก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันต่อนิดนึงนะนะครับข้อมูลที่น่าสนใจนะฮะจากกระทรวงการคลังแล้วก็การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับที่มีการเตรียมโครงการต่างๆเพื่อจะนำเสนอครม.นะในการกระตุ้นภาคเศรษฐกิจซึ่งมีรายละเอียดนะครับที่เราได้มาแบ่งปันกันนะครับเรามาดูโครงการที่จะกระตุ้นว่ามีโครงการอะไรรูปแบบไหนนะครับในเรื่องของช็อปดีมีคืนเนี่ยนะครับก็จะชัดเจนเพราะว่าทางด้านของกระทรวงการคลังเปรยมานิดๆนะครับว่าจะใช้โครงการแนวโน้มประมาณว่ากระตุ้นกลุ่มคนที่มีกำลังซื้อนิดนึงถูกไหมฮะแล้วก็มีในเรื่องของนะครับการที่จะให้ประชาชนเนี่ยได้รับการลดหย่อนภาษีเนี่ยอันนี้คือเป็นสิ่งที่กระทรวงการคลังได้กล่าวไว้เพราะฉะนั้นถ้าเรามองย้อนกลับไปที่ผ่านมาแล้วก็ได้รับความนิยมอย่างมากนะครับนั่นคือเรื่องของช็อปดีมีคืนถูกไหมครับลักษณะประมาณแบบนี้ก็คือให้ในส่วนของยอดนะครับแล้วก็เราก็ไปซื้อนะครับแล้วก็ขอใบกำกับภาษีมานะครับเสร็จแล้วก็ทำการลดหย่อนภาษีนะครับภาพประมาณแบบนี้ในเรื่องของช็อปดีมีคืนก็จะเป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่มีกำลังซื้อนั่นเองนะครับต่อมาครับในเรื่องของโครงการคนละครึ่งเฟสสี่โอ้โหอันนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับผมนะเฟสสามนะครับยังไงใครก็เหลืออีกไม่กี่วันแล้วที่จะสิ้นปีนะครับนั่นคือสามสิบเอ็ดธันวาคมตามที่แจ้งไปนะครับว่าโครงการคนละครึ่งเนี่ยนะครับผมก็ใช้ในส่วนของแอปพลิเคชันเป๋าตังสำหรับประชาชนโดยการไปสแกนแอปพลิเคชันถุงเงินของร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนะครับอันนี้ก็พูดถึงเนี่ยนะครับในแอปพลิเคชันเป๋าตังเนี่ยโอ้โหตอนนี้ฟีเจอร์รวมไปถึงในส่วนของการใช้งานเนี่ยโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยนะครับในแอปพลิเคชันเป๋าตังเพราะฉะนั้นโครงการคนละครึ่งเฟสสี่ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่รอจออยู่นะครับเดี๋ยวก็มาดูกันว่ามาหรือไม่มานะครับผมนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ลุ้นกันนะครับผมซึ่งก็ยังไม่ได้สรุปนะนะครับรอวันนี้กันนะครับอ่ะสองโครงการว่ากันไปนะช็อปดีมีคืนกระตุ้นกลุ่มคนที่มีกำลังซื้อในเรื่องของการจับจ่ายนะครับแล้วก็ได้เป็นส่วนลดลดหย่อนภาษีโครงการคนละครึ่งเฟสสี่อันนี้ก็ชัดเจนครับในการช่วยเหลือกลุ่มคนที่มีกำลังซื้ออาจจะไม่ได้มากนักนะครับก็จะเป็นการออกคนละครึ่งสำหรับประชาชนแล้วก็รัฐนะครับก็เป็นโครงการคนละครึ่งอย่างว่านะครับก็ เป็นอีกหนึ่งโครงการที่ที่นะครับอาจจะต้องดูกันว่ามีหรือไม่นะครับต่อมาสำหรับนะครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยโครงการที่ได้รับการนิยมนะครับแล้วก็แน่นอนครับมาช่วยในเรื่องของการกระตุ้นภาคการท่องเที่ยวก็จะมีอีกหนึ่งโครงการเราเรียกว่าเราเที่ยวด้วยกันนะครับอันนี้ก็เป็นโครงการที่ได้รับกระแส นะครับแล้วก็ได้รับความนิยมอย่างมากเช่นเดียวกันเนี่ยนะในเรื่องของโครงการเที่ยวด้วยกันนะครับผมก็สามโครงการนี้วันนี้เนี่ยนะครับเอามาเล่าสู่กันฟังแบ่งปันให้กับทุกท่านเนี่ยนะครับเดี๋ยวลองดูนะนะครับรวมไปถึงสมาชิกด้วยนะฮะท่านได้ฟังคลิปนี้แล้วลองมาพิมพ์แบ่งปันความคิดเห็นของท่านนิดนึงนะครับว่าสิ้นวันนี้ครม.นะครับโดยเฉพาะของกระทรวงการคลังเขาจะมอบของขวัญประมาณไหนอย่างไรนะครับนายอาคมเติมพิยาไพศิษฐ์เนี่ยท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าอาจมีการขยายนะครับโครงการคนละครึ่งเฟสสี่นะครับแต่ว่าจะออกมาหลังจากนะครับสิ้นสุดเฟสสามก่อนถูกไหมครับก็คือสิ้นเดือนธันวาคมนี้แต่ก็ต้องดูอัตราการใช้จ่ายของประชาชนก่อนนะว่าปรับดีมากน้อยเพียงใดซึ่งขณะนี้ดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภคนะครับก็ปรับตัวดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนอกจากมีการเตรียมพิจารณาปัดฝุ่นโครงการช็อปดีมีคืนถูกไหมครับเพื่อให้ประชาชนเนี่ยลดหย่อนภาษีได้ส่วนความเคลื่อนไหวของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับที่เตรียมชงนะโครงการเราเที่ยวด้วยกันซึ่งก็เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนครับทั้งนี้หลังจากการประเมินนะครับสิทธิ์ในเฟสสามที่คาดว่าจะหมดในเดือนธันวานี้เนี่ยนะครับโดยมั่นใจนะการช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวนะครับให้ประเทศไทยมีความคึกคักมากขึ้นถือว่าได้รับผลตอบรับที่ดีพอสมควรนะจึงทำให้ประกอบการการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับอยากให้ชงต่อโครงการนี้ต่อไปนะครับทั้งหมดนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นช็อปดีมีคืนคนละครึ่งเฟสสี่รวมไปถึงเราเที่ยวด้วยกันก็ต้องมาลุ้นกันนะครับในวันนี้ว่าจะมีเข้าครม.แล้วก็จะเคาะไฟเขียวเงื่อนไขอะไรอย่างไรบ้างเพื่อช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจส่งท้ายปี สองห้าหกสี่ รวมถึงต้นปี สองห้าหกห้า นะครับส่วนประชาชนก็ตั้งหน้าตั้งตารอนะอย่างที่ว่ากันไปนะครับผมเดี๋ยวเรามาเฮพร้อมๆกันในช่วงบ่ายนะครับยังไงก็ลองเดาเข้ามานะวันนี้นะครับมาเจาะให้สามโครงการที่คิดว่ากระทรวงการคลังแล้วก็นะครับในส่วนของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยน่าจะหยิบยกเข้ามาไม่ว่าจะเป็นอย่างที่บอกไปนะช็อปดีมีคืนคนละครึ่งเฟสสี่ เราเที่ยวด้วยกันอย่างนี้เป็นต้นนะครับในเรื่องของการกระตุ้นภาคเศรษฐกิจนะครับผมถ้าเราว่าด้วยของรายละเอียดถูกไหมฮะโครงการช็อปดีมีคืนก็ว่าด้วยของการลดหย่อนภาษีโครงการคนละครึ่งเฟสสี่ก็กระตุ้นจับจ่ายนะครับในเรื่องของการใช้นะครับรวมไปถึงการท่องเที่ยวก็กระตุ้นภาคการท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วสามโครงการนี้มีนัยสำคัญแล้วคิดว่าของขวัญปีใหม่ของกระทรวงการคลังแล้วก็การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยน่าจะหยิบยกตัวนี้เข้าไปนะครับผมอ่ะแต่ก็ยังเป็นสิ่งที่คาดการณ์นะครับส่วนของวันนี้ออกอย่างไร ก็เดี๋ยวเรามาติดตามแล้วก็มาลงรายละเอียดกันอีกนิดหนึ่งนะครับผมภาพประมาณแบบนี้นะครับเอาละวันนี้ก็ถือว่าเป็นการแบ่งปันนะครับแล้วก็มาเขาเรียกว่าเริ่มต้นในวันที่จะได้รับของขวัญกันนะครับช่วงของนะบ่ายนี้ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะครับหมู่หรือจ่าเดี๋ยวมาดูกันครับผมยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านที่มีความตั้งใจนะครับที่อยากจะได้รับแล้วก็เปิดของขวัญจากทางด้านของรัฐบาลนะฮะโดยเฉพาะกระทรวงการคลังนะครับผมนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ยังเหลืออีกหลายๆกระทรวงซึ่งก็น่าสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำนะค่าไฟอันนั้นก็เป็นอีกนะครับอีกส่วนหนึ่งที่ประชาชนมองว่าก็มีประโยชน์นะครับผมในเรื่องของการช่วยเหลือภาคประชาชนได้เป็นอย่างดีเช่นเดียวกันนะครับผมก็ยังไงติดตามข้อมูลกันแน่นอนในวันนี้นะครับเอาละถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และติดตามกันก็ขอบพระคุณไปอย่างสูงนะครับและที่สำคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงแบบนี้แน่นอนนะครับช่อง Freedom Channel by Kasemsan ต้องล่ำลาไปแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขนะครับสวัสดีครับ